สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2565 พี่น้องครับเรายังคงจำเป็นครับช่วยกันป้องกันการระบาดของโควิด ทำได้ไม่ยากครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้า จะป้องกันได้ดี ทำร่วมกับเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับฉีดวัคซีนให้ครบเข็มที่ 3 จะเป็นการป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยหนักเป็นอย่างดีนะครับ ในวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ ลดลงนะครับลดลงถึงระดับ 2,162 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,159 รายจากต่างประเทศ 2 ราย และจากเรือนจำเพียง 1 รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อยืนยัน สะสมทั้งหมด 4,468,955 รายนะครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต 27 คนครับ แล้วก็ยังมีอีก 29,509 ราย อยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาล เป็นการรักษาพยาบาลที่ Hospital โรงพยาบาลสนาม Home Isolation 15,000 กว่าราย ในโรงพยาบาล 13,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับวันนี้ผู้เสียชีวิตทั้ง 27 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 27 คนในวันนี้เป็นชาย 13 หญิง 14 รายครับอายุตั้งแต่ 47 ปีถึง 92 ปีนะครับ ผู้ที่สูงอายุครับ 60 ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตถึง 74% ถ้ามีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับและมีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 22% ครับถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง 1% เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของผู้ที่มีโรคเรื้อรังในผู้ที่มีอายุน้อยมีความสำคัญนะครับ โรค ที่มีความสำคัญก็คือโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วน โรคหลอดเลือดสมองหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับ มาดูผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆนะครับ กรุงเทพมหานครมี3ราย ปริมณฑลมี2ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี7รายภาคเหนือมี6รายภาคใต้มี1รายครับคือสงขลาจังหวัดเดียวเท่านั้น ส่วนภาคกลางหมู่ภาคตะวันออกมี8รายครับ นะครับทีนี้มาดูครับผู้ที่เสียชีวิตทั้ง27คนในวันนี้นะครับมาเจอกลุ่มเปราะบางถึง26คนด้วยกัน กลุ่มเปราะบางนี้ก็คือพวกที่สูงอายุพวกที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มโรครวมทั้งสตรีตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ใน27คนที่เสียชีวิตนี้นะครับ ฉีดวัคซีนไม่ครบเข็มที่3ถึง23คน เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนครบถึงเข็มที่3มีความสำคัญ ทำให้ป้องกันการเสียชีวิตและการเจ็บหนักได้เป็นอย่างดีครับ มาดูต่อนะครับ วันนี้จะเห็นว่าในประเทศเรามีการลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงเป็นจำนวนมากนะครับทีนี้มาดูระดับโลกก่อนนะครับ การระบาดระดับโลกยังคงเป็นเช่นเดิมอยู่ในขาลง อยู่ในขาลงทั้งผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่และผู้ที่เสียชีวิตนะครับ โดยวันนี้ผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ลดลงถึง 26% จาก 2 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ลดลงถึง 29% ครับนะครับ ทีนี้มาดูครับประเทศต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตต้นๆอันดับต้นๆนะครับ อันดับที่ 1 ได้แก่เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือวันนี้ครับ ลดลงมาเหลือ 73,000 กว่ารายจากระดับแสนนะครับ แล้วก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ อันดับที่ 2 เป็นไต้หวันครับ ลดลงมาเหลือ 62,000 กว่ารายนะครับ อันดับที่สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่ 5 ครับ ลดลงจาก 46,000 กว่ารายเหลือ 19,000 กว่ารายนะครับ เกาหลีใต้ครับลดลงเป็นอย่างดีครับอยู่อันดับที่ 8 ลดลงต่ำกว่าหมื่นครับเหลือ 9,800 กว่ารายนะครับ ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ 15 ครับ ลงมาถึง 3,200 กว่ารายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การระบาดที่มีมากยังอยู่ กระจุกตัวอยู่ในยุโรปครับนะครับ แล้วก็กระจายตัวออกมายังทวีปเอเชียออสเตรเลียทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกานะครับ ตอนนี้มาดูกันต่อนะครับว่าการระบาดของประเทศไทยเรานะครับ จากสำนักต่างๆที่ทำตัวเลขของการระบาดของประเทศไทยนะครับ เราจะพบเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าวันนี้ประเทศไทยเรา อยู่ในขาลงทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่ แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ โดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรานี้นะครับ เราจริงๆแล้ว ยอดผู้ติดเชื้อที่มีสูงมีอยู่แค่2ยอดเท่านั้นคือยอดคราวที่แล้วสายพันธุ์เดลต้าและคราวนี้สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ โดยสายพันธุ์โอมิครอนในครั้งนี้นี่จะมีผู้ติดเชื้อเยอะกว่าสายพันธุ์เดลต้าไม่มากเท่าไหร่ นะครับไม่เหมือนหลายๆประเทศ ซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนจะมากกว่าเดลต้าเยอะมาก แต่ของเรามากกว่าครับแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ และวันนี้ครับผู้ติดเชื้อรายใหม่เราลงมา ต่ำลงมาเรื่อยๆเกือบถึงพื้นแล้วนะครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตเช่นเดียวกันครับ ลักษณะของผู้เสียชีวิตนะครับ จากคราวที่แล้วเดลต้ากับเทียบนี้โอมิครอน เที่ยวนี้โอมิครอนเสียชีวิตน้อยกว่าเดลต้ามากครับ และวันนี้ก็ ลดลงมาเกือบถึงพื้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่วันนี้นะครับ ลักษณะของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ลงมาถึงระดับประมาณ 2,000 กว่ารายนะครับ ในขณะที่ผู้เสียชีวิต ลงมาอยู่ระดับประมาณ 20-30 รายครับนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเดิมก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยน การ รายงานยอดนะครับวันนี้นี่เรารายงานยอดจาก ยอดผู้ที่ติดเชื้อ ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับส่วนยอดที่นอกโรงพยาบาลเราจะไม่ได้รายงาน ซึ่งส่วนใหญ่ การระบาดของเรานะครับจะเป็นการระบาด และมีผู้ที่ติดเชื้อมีอาการน้อย หรือไม่มีอาการเป็นจำนวนมากนะครับกว่า 90% เป็นจำนวนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกที่มีปัญหาคือพวกที่อยู่ในโรงพยาบาลซึ่งเรารายงานยอดออกมาในวันนี้นะครับมี 2,000 กว่ารายนะครับ จริงๆแล้วเดิมเราไม่ได้รายงานแบบนี้นะครับแต่รายงานทั้งหมด พอเราปรับตัวตรงนี้เนี่ยนะครับ ยอดของผู้ที่ติดเชื้อ ลดลงทันทีครับจาก 4,000 กว่ารายเหลือ 2,000 กว่ารายเมื่อประมาณ 5 วันที่แล้วนะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับ หลังจากที่ 5 วันที่แล้วนะครับยอดลงมาแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ จนวันนี้ลดลงมาเป็นอย่างมากแล้วก็ลดลงมา ถึงระดับต่ำสุด นะครับ ต่ำสุดของการระบาด ในระลอกนี้และระลอกของสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะครับโดยตัวเลขวันนี้เนี่ยนะครับ เราลดลงจากเมื่อวานนี้ 3,000 กว่ารายหรือวันนี้ 2,000 กว่าราย โดยลดลงมาถึง 1,074 ราย ในวันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ ต่ำสุด นะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ ชี้ให้เห็นอันหนึ่งครับถ้ามาดูนะครับมาดูการระบาดในจังหวัดต่างๆของประเทศนะครับ เราจะพบว่ากรุงเทพมหานคร เป็นจังหวัดที่มีการระบาดมากที่สุด เป็นจำนวนหลักพัน นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆในประเทศนะครับ จังหวัดที่สูงสุดเดิม จะมี ระดับไม่เกิน100รายนะครับแต่เมื่อวานนี้ครับเรามีการระบาดมากนะครับ โดยที่ มีจำนวนเกิน100รายถึง4จังหวัดนะครับ ซึ่ง ใน4จังหวัดนี้นะครับ เชียงใหม่มีจำนวนอยู่ระดับ600กว่าราย นครศรีธรรมราชมี200กว่ารายระยองมี200กว่ารายเพชรบูรณ์มี180กว่ารายนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้มี 1,400 กว่าราย ในวันนี้ครับพอลดระดับลงมาจาก 3,000 เหลือ 2,000 กว่ารายนะครับ 2,162 รายวันนี้ ต่างจังหวัดกลับมีการลดการระบาดลงไปเป็นจำนวนมากนะครับ ต่างจังหวัดที่มี100กว่ารายเหลือเพียง1จังหวัดเท่านั้นก็คือนครศรีธรรมราชครับ ส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับจาก600กว่ารายเป็น0นะครับ แล้วก็ จังหวัดระยองเช่นเดียวกันนะครับ200กว่ารายลงมาเป็น0ในขณะที่นครศรีธรรมราชนะครับ200กว่ารายลงมาเหลือ132ราย นะครับ แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จาก186รายลงมาเหลือ40กว่าราย เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าการระบาดของต่างจังหวัดลดลงไปเป็นจำนวนมากและที่ยังน่าสงสัยคือจังหวัดที่เดิมเชียงใหม่อย่าง600กว่ารายเหลือเป็น0เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องติดตามมันต่อครับว่าตัวเลข จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครกลับมีการระบาดที่เพิ่มขึ้นกว่าจากเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นตัวเลขในการลดในวันนี้จริงๆนะครับจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับกรุงเทพมหานครกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้นการระบาดในวันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าการคุมการระบาดในต่างจังหวัดได้ทำได้เป็นอย่างดีนะครับต้องคอยติดตามพรุ่งนี้ต่อไปครับว่าตัวเลขวันนี้ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงถึงระดับต่ำสุด พรุ่งนี้จะต่ำกว่านี้หรือจะสูงขึ้นนะครับต้องติดตามกันต่อครับนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับ ต้องเรียนให้พี่น้องทราบว่า ยอดของ กรมควบคุมโรคกับยอดของกรุงเทพมหานครที่รายงานออกมานี้มันจะไม่เท่ากัน แต่ว่าเป็นจำนวนที่ดูได้ ว่ามีการขึ้นมีการลง นะครับจะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขของกรมควบคุมโรคที่บอกว่ากรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,655 รายนะครับ ในขณะที่กรุงเทพมหานครรายงานว่ามี 1,454 รายเพราะฉะนั้นแตกต่างกันไม่มากนะครับแต่เป็นตัวเลขที่แสดง ต่างเวลากันในการรวบรวมตัวคนที่ติดเชื้อนะครับ มาดูกันต่อครับ เราทราบแล้วนะครับว่าวันนี้การระบาดของเราลดลงมาระดับต่ำสุดนะครับ ทีนี้มาดูว่า ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรากำลังจะผลัดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากการระบาดไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะครับแต่ว่าเรายังมี ความเสี่ยงของเรามีอยู่2ประการนะครับประการแรกคือการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กชั้นประถมและมัธยม สามารถจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าเด็กนะครับเด็กประถมของเรายังฉีดวัคซีนได้ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ การระบาดในเด็ก เด็กจะไม่มีอาการมาก แล้วก็สามารถจะไปติด คนอื่นในครอบครัวในบ้าน ได้อย่างไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยงอันหนึ่ง ที่พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับต้องคอยสังเกตอาการของเด็กและแยกเด็กออกมานะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันว่ามีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับในจำนวน ติดจากเด็ก ที่เปิดเรียนในชั้นเรียนนะครับแต่พี่น้องไม่ต้องตกใจครับ นะครับ ทำการแยกเด็กเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเด็กมีอาการทางเดินหายใจ เช่นไอมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกก็ควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในบ้านและแยกออกจากผู้สูงอายุนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าการระบาดของกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครนี้เนี่ย เป็นจังหวัด เดียว ในประเทศไทยนะครับที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นหลักพัน แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เราอยู่ในของกรุงเทพมหานครอยู่ระดับที่ 43% ของประเทศนะครับคือ ผู้ติดเชื้อของประเทศ มี 43% ครับเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับ ในวันนี้ครับตัวเลขที่ลดลงกับทำให้อัตราส่วนของกรุงเทพมหานครมีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับ นั้นวันนี้นี่ ผู้ที่ติดเชื้อกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมี 1,655 รายในวันนี้นะครับก็พบว่า ถ้าเทียบกับทั่วประเทศแล้วกรุงเทพมหานครมีถึง 76% ของทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครจึงเป็นตัวหลักสำคัญนะครับ ในการที่มีการระบาด แล้วก็กรุงเทพมหานครฉีดวัคซีนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับมากกว่าที่กำหนดไว้ด้วยแต่ยังมีการระบาดที่เพิ่มขึ้นนะครับและมากด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันระวังนะครับนี่มาดูต่อครับ กรุงเทพมหานครนะครับยังมีแนวโน้มที่ผู้ที่ติดเชื้อจะลดลงอีกจากการสังเกตดูการเข้าสู่ Home Isolation นะครับ Home Isolation ในวันนี้นี่ลดลงจากวันก่อนถึง400กว่ารายนะครับ จาก 1,372 รายลงมาเหลือ 897 รายเพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขที่บอกว่าการระบาดของกรุงเทพมหานคร ลดลงนะครับแล้วก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลขที่ทำให้ คนกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะสบายใจได้ว่าเราก็จะมีการแพร่ระบาดที่ลดลงนะครับ ส่วนการฉีดวัคซีนของระดับประเทศนะครับ วันนี้เราฉีดได้ เข็มที่3นะครับ 41% ทำไมถึงเข็มที่3มีความสำคัญ เข็มที่3มีความสำคัญเพราะว่า เวลาผ่านไป ภูมิต้านทาน ลดลงตามเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านฉีดวัคซีนมาได้ลักษณะได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วภูมิต้านทานจะลดลงและพอประกอบกับมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ ซึ่งทำให้ฤทธิ์ของวัคซีนลดลงไปด้วยนะครับ จึงทำให้ต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มเสริมเพราะฉะนั้นที่เรียนให้ทราบเสมอว่าวันนี้เราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเข็มที่3เพราะว่าต้องการกระตุ้นให้มีภูมิต้านทานที่จะทัน ต้านกับสายพันธุ์กลายพันธุ์ของโอมิครอนในวันนี้นะครับรวมทั้งสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข็มที่3จึงมีความสำคัญแล้วก็เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่าผู้เสียชีวิต แต่ละวัน ฉีดไม่ครบเข็มที่3เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไปฉีดกันได้เลยนะครับ ที่กรุงเทพมหานครก็ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ท่านฉีดเดินเข้าไปฉีดได้เลยทุกวัน นะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ผู้ท่านผู้อยู่ต่างจังหวัดนะครับติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านนะครับ ท่านสามารถจะรับวัคซีนได้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับเรายังคงมีความเสี่ยงจากการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กนะครับและ เรากำลังเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ นะครับในจำนวนจังหวัดที่มีพื้นที่สีเขียวกับสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระวังนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือโรคสถานการณ์ฝีดาษวานรนะครับ สถานการณ์ของฝีดาษวานรในวันนี้นะครับเรา พบใน 43 ประเทศนะครับที่นอกแอฟริกานะครับแล้วก็มีรายงาน 990 รายครับ เป็นผู้ป่วยยืนยัน 920 รายผู้ป่วยต้องสงสัย 70 รายด้วยกันนะครับ และการระบาดขณะนี้ทั้ง 43 ประเทศนี้กระจุกตัวอยู่ในยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็กระจายตัวออกมาสู่อเมริกาตะวันออกกลางแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ขณะนี้สาเหตุในการระบาดยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะเดิม เป็นการระบาดจากสัตว์ ที่ใช้ฟันกัดแทะเข้าสู่คน นะครับแต่ขณะนี้คาดว่า จะคนสู่คนนะครับโดยพบในเพศชายมากกว่า 90% แล้วก็ในวัยทำงาน คือ 20-59 ปีมากกว่า 90% ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จากหลักฐานก็คิดว่าน่าจะมาจากการระบาดในชายรักร่วมเพศนะครับแล้วติดต่อไปสู่กลุ่มคนอื่นๆจากการสัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตจากฝีดาษวานรเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากสรุปขององค์การอนามัยโลก ได้แสดงให้เห็นถึงภาพรวม ของระดับความเสี่ยงนะครับ โดยองค์การอนามัยโลกกำหนดฝีดาษวานรเป็นความเสี่ยงปานกลางที่เรียกว่า moderate นะครับ แล้วก็ ในประเทศไทยเราเองนะครับวันนี้เรายังไม่พบโรคฝีดาษวานรในประเทศไทย มีผู้ที่สงสัย6รายแต่เป็นโรคอื่นนะครับ แล้วก็ขณะนี้ยังมีโอกาสครับที่จะพบในประเทศไทยได้จากการที่เรามีเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้น กรมควบคุมโรคจึงได้มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีความพร้อมเมื่อมีสถานการณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องเบาใจได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตจากโรคฝีดาษวานรนะครับ ในวันนี้ครับ สิ่งที่สำคัญของพี่น้องต้องทำคือฉีดวัคซีนโควิดครับ ให้ครบถึงเข็มที่3นะครับวันนี้เราจึงสามารถจะสรุปสถานการณ์ในประเทศวันนี้ได้ว่า วันนี้ในประเทศนะครับมีการติดเชื้อรายใหม่ลดลงกว่าเก่าเป็นจำนวนมาก ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เป็นยอดต่ำที่สุดของการระบาดในระลอกของสายพันธุ์โอมิครอนรวมทั้งถึงระลอกที่แล้วของสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ลดลงไปมากกว่า 1,000 ราย ซึ่งเป็นการลดจำนวนผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับในขณะที่กรุงเทพมหานครมีการเพิ่มเล็กน้อย แต่ยังเรานะครับยังมีความเสี่ยงจากการเปิดสถานบันเทิงและการเปิดเรียนชั้นเรียนของเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงต้องคอยติดตามการติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อไปในวันพรุ่งนี้อีกนะครับอย่างใกล้ชิดต่อไปครับนะครับ ส่วนการระบาดระดับโลกยังอยู่ในขาลงเช่นเดิมนะครับโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจาก2สัปดาห์ที่แล้วถึง 26% ผู้เสียชีวิตลดลง 29% ครับ วันนี้เกาหลีเหนือเป็นประเทศอันดับ1ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดนะครับแต่เขาก็ได้ลดลงจากระดับแสนรายมาเป็น 173,000 กว่ารายนะครับ ส่วนไต้หวันเป็นอันดับที่2ครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 62,000 กว่าราย สหรัฐอเมริกาลงมาครับอยู่อันดับที่5นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ระดับเพียง 19,000 กว่ารายครับเกาหลีใต้ทำได้ดีมากครับลดลงจากระดับเป็นแสนเป็นหมื่นลงมาแล้วเหลือ 9,800 กว่ารายนะครับอันดับที่8ครับ ประเทศไทยอยู่อันดับที่15ครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับประมาณ 3,000 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังคงกระจุกตัวอยู่ในยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับ การระบาดของประเทศไทยอยู่ในขาลงนะครับทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตซึ่งในวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมามาก ถึงระดับต่ำที่สุดนะครับอยู่ในระดับ 2,162 ราย โดยลดลงจากเมื่อวานนี้ 1,074 รายนะครับ ซึ่งเป็นการลดการระบาดของผู้ติดเชื้อรายใหม่จากต่างจังหวัดเป็นหลักครับ จากจังหวัดที่เดิมมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า100 ราย4จังหวัดนะครับลงมาเหลือเพียง1จังหวัด แล้วก็ในขณะเดียวกันกับที่กรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ กรุงเทพมหานครยังคงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เป็นส่วนใหญ่ของประเทศนะครับแล้วก็มีการระบาดที่ลดลงช้ากว่าจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศในวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจาก 1,410 รายเป็น 1,655 รายนะครับ ทำให้ผู้ติดเชื้อของประเทศมีอัตราติดเชื้อจากกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นนะครับจาก 43.6% เป็น 76.6% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วประเทศนะครับ สำหรับโรคฝีดาษวานรนะครับซึ่งมีรายงานของผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับ ที่มีการระบาดนอกแอฟริกานะครับ ขณะนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น 990 รายจาก 43 ประเทศ โดยมีการกระจุกตัว ระบาดอยู่ในยุโรปแล้วก็มีการกระจายตัวออกไปยังออสเตรเลียอเมริกาและตะวันออกกลางนะครับ ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดแต่พบว่าเป็นเพศชายมากกว่า 90% และอยู่ในอายุวัยทำงานนะครับมากถึง 90% ด้วยนะครับ จากหลักฐานที่ทราบคาดว่าน่าจะมาจากการระบาดในชายรักร่วมเพศแล้วก็ติดต่อสู่คนอื่นจากการสัมผัสใกล้ชิด แล้วก็ที่สำคัญนะครับขณะนี้ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตจากโรคฝีดาษวานรเลยนะครับ องค์การอนามัยโลกครับได้ประเมินแล้ว ว่ายังเป็นเพียงความเสี่ยงแค่ปานกลางนะครับ ยังไม่ร้ายแรงนะครับไม่เหมือนกับโควิด ในประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อจากโรคฝีดาษวานรเลย มีผู้ต้องสงสัย6รายครับแต่เป็นโรคอื่นนะครับ ขณะนี้ประเทศไทยเราเองมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดครับ แล้วก็มีความพร้อมเมื่อมีสถานการณ์ขอให้พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับแต่ต้องตระหนักและไม่ประมาทนะครับ พี่น้องทุกคนยังต้องตระหนักถึงการฉีดวัคซีน COVID-19 นะครับซึ่งต้องฉีดให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่3ซึ่งจะป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยหนักจากสายพันธุ์โอมิครอนได้นะครับ สำหรับพี่น้องต่างจังหวัดติดต่อได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับรับบริการได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อโดยไม่ต้องนัดหมายตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ แล้วขณะนี้ก็มีวัคซีน Moderna จำนวนจำกัดครับพี่น้องต้องการฉีดวัคซีนชนิดนี้ก็เริ่มได้นะครับเริ่มบริการให้พี่น้องได้ตั้งแต่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจนกว่าวัคซีน Moderna จะหมดนะครับส่วนวัคซีนอื่นๆยังคงมีการฉีดอย่างต่อเนื่องครับ พี่น้องทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกันเสริมภูมิต้านทานด้วยการฉีดวัคซีนครับเราจะอยู่กับ COVID-19 อย่างปลอดภัยได้อีกนานครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานผู้เราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ